เป็นเลขคงที่นะเลขสาม สิบบวกสามเท่ากับสิบสามครับ สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้มาใน สูตรเลขดับนะครับ สูตรเลขดับประจำ วันพฤหัสบดีเนาะนะครับ เป็นสูตรเลขดับสำหรับหวยที่ออกในวันพฤหัสบดีซึ่ง วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ถึงนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีเพราะฉะนั้น จึงนำเสนอสูตรเลขดับในวันพฤหัสบดี ข้อมูลที่จะนำเสนอนะครับเหมือนเช่นทุกคลิปนั่นแหละเป็นข้อมูลที่ผมมโนขึ้นมาเองนะครับนะ คือเอาผลหวยผลสลากย้อนหลังนะครับ มากาง นะต่อหน้าแล้วก็ มาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการ มโนล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยท่านใดยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เป็นสถิติหวยวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสองนะครับจนถึง สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับนี่คือวันพฤหัสบดีล่าสุดนะครับ วันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ เป็นงวดแรกของปีนี้นะครับ สำหรับวันพฤหัสบดีนะสำหรับวันพฤหัสบดีนะครับสูตรนี้มาจากการจับสังเกตแล้วก็ มโนเอาล้วนๆนะครับ สูตรนี้ตั้งต้นด้วย หลักแสนกับหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งเนาะ สีแดงนี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนสีน้ำเงินคือเลขท้ายสองตัวนะครับ ทำยังไงนะครับ เก้ากับหนึ่งนะครับบวกกันนะครับ ได้สิบ ใช่ไหมนะ สูตรก็คือเอาหลักหมื่นกับหลักแสนบวกกันนะครับ นะ ได้สิบ นะครับ แล้วก็มีเลขคงที่ด้วยนะเลขคงที่ก็คือนะครับ คือเลขสามนะครับ นี่คงที่นะครับ เป็นเลขคงที่นะเลขสาม สิบบวกสามเท่ากับสิบสามครับ เอาเฉพาะ หลักหน่วยของผลบวกก็คือเลขสาม ทำนายว่าจะดับในงวดวันพฤหัสบดีถัดไปนะครับนี่มาดูนะครับผลในงวดถัดมานะ สาม สอง สี่กับสอง ห้า เด่นหลัก เด่นหลักร้อยบนนะครับ นะ จริงๆแล้วตัวตั้งต้นนะหนึ่งกับเก้าก็ก็ดับนะไม่มีหนึ่งไม่มีเก้าเลยนะครับ ศูนย์กับหกบวกกันได้หก บวกสาม หกบวกสามเท่ากับ เก้าครับ มาดูผลในงวดถัดมาเนาะ ห้า สอง หกกับเจ็ด หนึ่ง ไม่มีเก้านะครับดับหมดเลย ถ้าเด่นนี่ผมจะติ๊กถูกนะครับ ถ้าดับนี่ผม ผมจะไม่กากบาทไม่อะไรมันจะเลอะ <laughs> นะครับถัดมานะครับงวดนี้เก้ากับหกบวกกันได้สิบห้าใช่ไหม สิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปด มาดูผลในงวดถัดมาศูนย์ ศูนย์ หกกับห้า แปด นะ เด่นหลักหน่วยล่างนะครับ สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดบวกสามคงที่เท่ากับสิบสี่ มาดูผลในงวดถัดมานะครับสอง แปด หกกับห้า สามไม่มีสี่นะครับเนาะ แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามนะครับ เท่ากับสิบแปด ก็คือเลขแปดอย่างเดียวนะ ผลงวดถัดมาครับแปด เก้า สามกับห้า เก้า เด่นหลักร้อยนะครับ เด่นหลักร้อยนะ ถัดมาครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ นะ มาดูผล สอง เจ็ด ศูนย์กับศูนย์ ห้า ดับหมดเลยนะครับ งวดนี้นะครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สาม เท่ากับสิบสี่ นะครับ ย้ำอีกทีสามอยู่ตรงนี้ครับเป็นเลขคงที่เนาะนะ ผลในงวดถัดมาห้า หนึ่ง เจ็ดกับสอง เก้าไม่มีสี่เลยนะครับดับหมดเลย ถัดมาครับ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด เลขหนึ่งนะครับมาดูผลในงวดถัดมาเก้า สาม ห้ากับเก้า ศูนย์ ไม่มีหนึ่งสัก หลักนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ เอาเฉพาะหลักหน่วยนะ มาดูผลในงวดถัดมานะครับสอง สาม ห้ากับแปด เจ็ดไม่มีศูนย์นะครับ ศูนย์ดับ ถัดมาครับศูนย์บวกสามเท่ากับ สาม สามบวกสามเท่ากับหกนะครับ โอ้ <laughs> นะ ไม่ใช่สิอันนี้เลขหกนะครับอันนี้เลขหกนะ ขอโทษด้วยครับ หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับหกบวกสามเท่ากับเก้า นะ เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะครับ นะอันนี้หกนะหกสามนะครับ มาดูผลในงวดถัดมาครับศูนย์ หก แปดกับสาม หก ดับหมดเลยครับ และ ล่าสุดนะครับแปดกับหนึ่งนะครับหลักแสนกับหลักหมื่นนะ เป็นเก้านะครับ บวกกับสามคงที่นะครับ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าบวกกับสามคงที่นะเท่ากับสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่คาดว่าจะดับ คาดว่าจะไม่ติดเด่นในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ก็คือไม่ใช่ในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับก็คือเลขสองคาดว่าจะดับ นะ แต่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าจริงๆมันจะออกวันพุธเนาะ แต่เลื่อนมาออกวันพฤหัสบดี นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณเนาะอันนี้ว่าไปตามกำลังวันพฤหัสบดีนะครับ ผมให้ดับบนดับล่างเลยนะ ถ้าเด่นก็จะมีโอกาสเด่นหลักร้อยบนนะครับ อ่ะนี่ที่ติ๊กถูกไว้เนี่ย สองครั้งนะ ล่างก็เคยเด่นนะครับ ล่างเด่นครั้งหนึ่งเนาะนี่ แต่ก็เว้นระยะมานานแล้วแหละ โดยส่วนตัวคาดว่า น่าจะดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งบนทั้งล่างครับสองตัวบนสองตัวล่างดับแน่นอน นะครับ แต่ก็มีโอกาสเด่นหลักร้อยนะ เด่นร้อยบนนะยอยักษ์ผม <laughs> นะมีโอกาสเด่นร้อยบนครับ ก็ตามคำเรียกร้องนะครับก็ มี คอมเมนต์นะครับจากขาประจำมานะครับนานๆทักมาทีอยากได้เลขดับเนาะก็หามาให้แล้วสองดับ นะครับตามสูตรหวยวันพฤหัสบดี จดไว้นะครับเพราะผมไม่จดนะ งวดใหม่ผมก็หาสูตรใหม่ไปเรื่อย <laughs> นะใครที่อยากได้สูตรเลขดับเลขเด่นก็จดจดกันไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่จดนะผมหาสูตรใหม่เรื่อยๆหลายๆสูตรที่ผม คาดว่ามันเดินดีๆผมก็ไม่ได้จดไว้นะครับอยากดูผมก็ไปดูย้อนหลังเอา <laughs> นะครับผม โอเคตามนี้ครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับอยากให้ผมทำสูตรอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ จะขวนขวายมาให้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ